สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูโหยไก่แบบเต็มสูตรนะครับผมขั้นตอนแรกก็ใส่เป็นตัวพริกสดข่าตะไคร้พริกไทยเม็ดนะครับผมตามด้วยกระเทียมนะครับ เครื่องพริกแกงนี้เราจะโขลกให้แบบว่าละเอียดเลยนะครับผม ก็ใช้เวลาสักพักนึงนะครับ เราก็จะโขลกเครื่องพริกแกงของเราเนี่ยให้ละเอียดดีเลยนะครับ จากนั้นวันนี้ก็จะเลือกใช้เป็นตัวไก่บ้านนะครับผม จากนั้นก็นำเครื่องที่เราโขลกนะครับ ลงไปนะครับ ใส่เกลือนะครับผมซอสปรุงรสฝาเขียวครับ ตามด้วยน้ำปลานะครับรสดีรสไก่ครับผมพริกแกงแกงเผ็ดครับซีอิ๊วดำนะครับผม แล้วก็น้ำตาลปี๊บนะครับ ใส่ตามด้วยเครื่องพะโล้นะครับผมสักสองซองแล้วก็ตัวผงพะโล้นะครับ ตัวนี้ซื้อเป็นชุดก็ซองละห้าบาทนะครับ จากนั้นก็ตามด้วยผงกะหรี่สักประมาณสองซองนะครับผม ตามด้วยผงชูรสนะครับ หรือว่าผงนัวแล้วก็ปิดท้ายด้วยน้ำกระเทียมดองนะครับ เมนูโหยไก่ก็จะเป็นเมนูที่เครื่องค่อนข้างเยอะนะครับผมคลุกเคล้าให้ส่วนผสมกับตัวไก่เข้ากันดี จากนั้นก็ใส่ใบมะกรูดลงไปครับ วันนี้เลือกใช้เป็นเตาถ่านนะครับผม จากนั้นก็นำไปตั้งทิ้งไว้เลยครับ มาเตรียมน้ำจิ้มถั่วตัดกันครับผมนำถั่วตัดนะครับ ลงไปตำในครกให้ละเอียดเลยนะครับผม จากนั้นก็พักใส่ถ้วยไว้นะครับ จากนั้นใส่เป็นตัวพริกกระเทียมแล้วก็รากผักชีนะครับ ลงไปโขลกให้ละเอียดเลยนะครับ ปรุงรสด้วยเกลือผงชูรส น้ำปลามะนาวแล้วก็น้ำตาลปี๊บนะครับทำคล้ายๆน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ แต่เราจะไม่ใส่มะนาวเยอะจนเกินไปนะครับ ตามด้วยน้ำต้มสุกนะครับ ปรุงรสชาติให้ได้ตามที่ต้องการนะครับ จากนั้นก็ใส่เป็นตัวถั่วตัดตำละเอียดลงไปนะครับ ปิดท้ายด้วยผักชีซอยนะครับ เท่านี้เราก็จะได้น้ำจิ้มถั่วตัดของเราแล้วนะครับ เราก็จะตุ๋นไปเรื่อยๆเลยนะครับ ผมใช้เวลาสักประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะครับ พยายามคนไม่ให้ไก่ของเราติดหม้อนะครับ หรือว่าถ้าน้ำแห้งจนเกินไปก็เติมน้ำได้นะครับ ไก่ของเราเริ่มสุกสักประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะใส่เป็นตัวใบมะกรูดลงไปนะครับ ตอนนี้กลิ่นก็หอมมากเลยนะครับ ถ้าน้ำรู้สึกว่าเริ่มแห้งแล้วก็ใส่น้ำลงไปได้เลยนะครับ ไก่ของเราเริ่มสุกดีแล้วเราก็จะใส่ใบกะเพราลงไปปิดท้ายนะครับ จากนั้นก็ปิดฝาหม้อสักครู่รอให้ใบกะเพราของเราเซ็ตตัวเท่านี้ก็พร้อมตักเสิร์ฟแล้วครับผมกับเมนูโหยไก่นะครับ เราจะทานคู่กับน้ำจิ้มถั่วตัดผักเครื่องเคียงแล้วก็ขนมจีนนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ลองเอาไปทำทานดูได้ครับ ขอบคุณที่รับชมครับ แล้วเจอกันใหม่ครับผม